นัดแรกครับเปิดบ้านประเดิมสนามชนะไต้หวัน 5-1 ครับ ฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกโซนเอเชียในกลุ่ม F นะครับอิรักลงเตะนัดแรกที่สนามกลางในกรุงเตหะรานประเทศอิหร่านเจอกับไต้หวัน เกมผ่านไป 37 นาทีอาลีอัตนันก็ยิงเสียบมุมอย่างสวยงามอิรักขึ้นนำ 1-0 จากนั้นครึ่งหลังเกมตกเป็นของอิรัก อาลีฮอสนี่ครับบวกลูกที่ 2 ในนาทีที่ 59 ในช่วง 10 นาทีสุดท้ายอาเมดเยซินมง โล่งๆจังหวะนี้ครับอิรักทิ้งห่างเป็น 3-0 ไต้หวันนั้นไล่ตามมาเป็น1-3 นะครับจากลูกยิงของเหวินฉีเหาแต่ว่าทางด้านของยูนิสมามุด มาทำประตูให้กับอิรักหนีไปเป็น 4-1 ก่อนที่จัสมินเมรามสังหารปิดท้ายกับอิรักชนะไต้หวัน 5-1 เก็บ 3 คะแนนแรกนัดต่อไปอิรักก็จะบุกไปเยือนทีมชาติไทยนะครับวันอังคารที่ 8 กันยายนนี้ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานครับ ไปดูกลุ่ม E กันบ้างครับญี่ปุ่นซึ่งนัดแรกทำได้แค่เสมอสิงคโปร์